รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเบตงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ในฐานะผู้เข้าร่วมโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้มีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ลม จุดตรวจหน้าสถานีตำรวจภูธรไอเยเวงให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการจึงจึงขอเรียนเชิญมอบนโยบายตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัคร จิตอาสาสถานีตำรวจภูธรเบตงครับท่านดูแลซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะความเป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับ ขอบคุณมากครับท่านคิงเลยท่านคิงเลยนะขอบคุณมากครับ เออ เดี๋ยวไปเยี่ยมที่กมสี่นะครับ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่นี่ลมด้วยสดชื่นสดชื่นนะ อ่า อ่า จ้า
ดีครับหัวหน้า
อ่าวัยรุ่นมาจากไหนเอ่ย เอาโอ้มาจากวัยรุ่นนะอ่า อ่านี่ นะขับรถดีๆนะโอเคที่ต้อนรับให้สองขวดเบอร์ดี้ปีใหม่นะขอให้เที่ยวมีความโอเค welcome เยี่ยมตรงโอเค
สวยสวยครับ
ครับโชคดีครับโชคดีครับขอบคุณครับ มาจากไหนเอ่ย อ่าสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่อ่าโอเคตอนนี้ก็ด้วย โอเคครับ ครับ ของป่าไม้เอานี่ ต้นเหลียงของปาล์มทัด
ไม่เอาฝากไว้ก่อนใช่ไหมเขาไม่เอา
เอา
อ่ะให้ยาดม อ่า
ครับรับไปก่อนกล้องหันไปหน่อย
อ่า
ส่งไปแพนเทล่าด้วย